แมทธิวเคลียร์ข่าวเมาส์บวชเพราะดวงตก เผย ลีเดียสั่งทำหมัน คุณพ่อลูกสามสุดแซ่บอย่างแมทธิวดีน เผยเรื่องบวชเพราะคิดเรื่องนี้มานานแล้ว และเวลาลงตัวไม่เกี่ยวกับดวงตก จึงมีโอกาสได้บวชตามที่ใจอยากทำ ส่วนเรื่องสวีทย้ำยังหวาน แต่ภรรยาสั่งให้ทำหมัน ทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อเจอคำถามว่าตอนที่ภรรยาท้อง แปด เดือน แมทธิวไปบวชเพราะอะไร แมทธิวตอบว่าจริงๆอยากบวชมานานแล้ว วางแผนมานาน คิดมาเป็น สิบ ปีเรื่องการบวช คุยกับเพื่อนมานานแล้วว่าชีวิตนี้ต้องบวชสักครั้งหนึ่ง ด้วยสถานการณ์การทำงาน มันก็ค่อยๆเลื่อนออกไป ที่ทำให้ยังบวชไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ได้ อายุมากขึ้นก็อยากจะบวช เราก็อยากทำเพื่อครอบครัว แล้วภรรยาห้ามไหม แมทธิวตอบว่าไม่ได้ห้ามครับ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่พอดี เคลียร์งานล่วงหน้าก่อนได้สักพักหนึ่ง จิตใจมันบอกว่าต้องบวชตอนนี้ ถ้าไม่บวชตอนนั้น คลอดแล้วต้องรออีกกี่ปีกี่เดือนก็ไม่รู้ โดยแมทธิวได้ตอบเพิ่มเติมอีกว่าไม่ได้บวชเพราะว่าดวงตก บวชเพราะใจอยากบวชมาก แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ได้ ทางอาจารย์ก็ให้บวชในวันเกิดพอดี อาจจะดูแปลกๆ เข้าใจครับ ถ้าใครรู้จักผมจะรู้เรื่องบวชมันอยู่ในใจผมตลอดเวลานานมากๆเลย ไม่เคยพูดที่ไหน รู้กันในครอบครัว เพื่อนๆ งานบวชก็ไม่ได้เชิญใครไป บวชเงียบๆที่เชียงใหม่ อยู่กรุงเทพก็ไม่เต็มที่ จะมีคนมาเยี่ยมตลอด ลูกก็มาส่งอย่างเดียว ไม่ต้องตามมา เพราะเราอยากมีสมาธิ มีจิตใจที่ทำในวัดจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่พอดี ออกมาแล้วอีกเดือนหนึ่งลูกก็คลอด กับคำถามที่ว่าหลังลูกคนที่สามภรรยาจับทำหมัน แมทธิวตอบว่าทำหมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เดียเขาคุยมาสักพักแล้ว ปรึกษาหลายคนมาก คุยกับคนที่ทำหมันแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้มีคนที่สี่ แต่ยังไม่ได้ทำหมันครับ ถึงจะรู้ว่าไม่เจ็บ แต่มันก็ยังคิดอะไรที่เกี่ยวกับส่วนนั้นของเรา มันฟังดูน่ากลัว กลัวไม่เหมือนเดิม คนอื่นอาจจะบอกว่ามันโอเค แต่เราขอเวลาทำใจหน่อย ภรรยาว่ายังไงบ้าง แมทธิวตอบว่าเขาก็ยังมีการต่อรองกันอยู่เรื่อยๆ คุยเป็นช่วงๆ ช่วงที่ท้องไม่มีความจำเป็นอยู่แล้วที่ต้องทำหมัน แต่พอคลอดแล้วผ่านหกสัปดาห์ไปแล้ว ก็ต้องพิจารณาหนักขึ้นแล้ว เราก็พยายามปัดๆไป เราค่อยคุยกันเรื่องนี้ มีกลัวว่าพี่ๆจะไม่รักน้องไหม แมทธิวตอบว่ากลัวเหมือนกันครับ ปรึกษาหลายๆท่านมา คนที่มีลูกเยอะ พยายามกระจายความรักไปให้ทั่วถึง ให้ดีที่สุด สอนคนโตให้มีความรับผิดชอบกับน้องๆ เหมือนว่าให้เขามีส่วนร่วม เขาเข้าใจ เพราะเขาเริ่มโตแล้ว คำแนะนำตรงนี้ช่วยได้เยอะ ทำให้เขารักน้อง ดีแลนเขาเป็นเด็กที่เกิดมามีจิตใจที่ดี จิตใจเมตตา รักสัตว์ รักน้องมากๆ รักครอบครัว คำถามต่อมา ใคร spoil ลูกมากกว่า แมทธิวตอบว่าทุกคนในบ้าน spoil ลูกหมด ซื้อของจุกจิกให้อยู่เรื่อยๆ แต่ต้องสอนให้อยู่ใน limit ที่ไม่เยอะเกินไป ผมเป็นคนใจดี เดียจะดุกว่า แต่ไม่ได้ดุมาก จะสอนเขาทุกครั้งที่ร้องไห้ จะไม่ปลอบแล้วนะ ร้องไปไม่ได้เจ็บจริง เราก็ปล่อยซะส่วนมาก ลีเดียจะปลอบมากกว่า แต่ถ้าเรื่องห้ามทำต่างๆ เดียมากกว่า กับคำถามที่ว่าบางครอบครัวสอนให้พี่ยอมน้อง แมทธิวตอบว่าไม่ค่อยชอบนะครับ แบบนี้บอกตรงๆ เห็นมาแล้วรู้สึกสงสารพี่ ด้วยเราเป็นผู้ชายด้วยกัน คิดว่าเป็นน้องสาวแล้วต้องยอมทุกอย่าง คิดว่าไม่จำเป็น เน้นแชร์ สอนด้วยเหตุผล บางทีเขาก็เข้าใจ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจ ต้องใช้ความพยายามเหมือนกัน เราไม่ได้ให้พี่เสียสละตลอดเวลาให้น้อง อาจจะทำให้พี่ชายมีปัญหาในอนาคตก็ได้ น้อยใจ แล้วลูกคนไหนเหมือนเรามากที่สุด แมทธิวตอบว่าคิดว่าดีแลนครับ นิสัยเขาเหมือนผมมาก เป็นเด็กที่กวน ขี้เล่น ชอบกีฬาที่คล้ายๆกัน ถูกถามต่ออีกว่ามีลูกสาวแล้วใจบาง แมทธิวบอกว่าใจบางครับ ยอมรับเลยว่าใจบาง ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นคนแบบนี้ ไม่เคยคิดว่าจะอ่อนโยนขนาดนั้น ภรรยาก็ใช้ลูกสาวเป็นอาวุธ เดียไม่ธรรมดา เขาร้ายกาจมาก แล้วมีปัญหาเรื่องการสวีทไหม แมทธิวตอบว่าไม่มีครับ สวีทดีครับ ก็รักกันดีครับ ยังไงในสายตาผม เดียก็เป็นคนที่สวยและเซ็กซี่มาตลอด ตั้งแต่เริ่มคบกัน สิบเจ็ด ปีที่แล้วถึงวันนี้ ผมก็ยังมองเขาเหมือนเดิม หุ่นก็เหมือนเดิม เป็นคนตัวเล็กตามสเปคผมแหละ บวกกับนิสัยที่เราเข้ากันได้ดีอยู่แล้ว แล้วเอาเวลาไหนจูจี แมทธิวตอบว่าได้หมดครับ แล้วแต่อารมณ์ คนเรามันอยู่ที่อารมณ์และจังหวะ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ